ก็ได้คาปิบาร่าตัวเล็กที่มีสตรอเบอรี่อยู่บนหัว อุ้ยแต่น่ารักจัง เสื้อตัวนี้แฟนคลับก็ซื้อให้นะคะ สรุปตอนนี้ทุกอย่างบนตัวออมเป็นสิ่งที่แฟนคลับซื้อให้ค่ะ เราชอบแกะของขวัญที่คนอื่นให้อยู่แหละ วันนี้นะคะ ออมจะไม่เก็บกล่องเอาไว้เพราะว่ามันเยอะเกินที่จะเก็บแล้วบ้านออมไม่มีที่ให้ตุ๊กตาแล้ว ออมก็เลยตัดสินใจว่าเราจะตัดใจจากกล่อง <gasps> นี่ไงการ์ด ลืมบอกนะคะ อันนี้เป็นกล่อง อันนี้เป็น กล่องสุ่มคาปิบาร่า 6 Design 5 Secret เป็นคาปิบาร่าอันนี้ คาปิบาร่า นี่เราได้ตัวนี้ <gasps> มิกซี่ มิสเว คาปิบาร่ากับมิสเว ใช่ไหมอ่ะ มันคือ snowman เนาะ <laughs> ได้ด้วย โอ้ยทิ้งกล่องไม่ลงอ่ะ เนี่ย จะให้ทำยังไง มันน่ารักขนาดนี้ฮะ ไม่เอาไม่ทิ้งละกล่องเกิ่งอะไร ใครจะทิ้งก็ทิ้งไปเราจะเก็บ
และถุงเนี่ยถุงเปล่านะ
ระวังเรื่องยี่ห้อเรื่องแบรนด์ด้วยนะคะ อยากซื้อบ้านอีกหลังให้ออมเก็บของเล่น ชื่อแบรนด์เหรอ ต้องระวังใช่ไหม ไม่มีนะ มีไหม ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ นี่อะไร นี่ลาบูบู ลาบูบูของฉัน เราไม่ได้มาขายของนะคะวันนี้ อันนี้คือ มาเค เราได้ตัวกบ เป็นลาบูบูมาเคเป็นแบบรุ่นอวกาศ อันนี้เป็นตัว หัวกะโหลก เป็นเพื่อนลาบูบูใช่ไหม เป็นฝาแฝดลาบูบูอะไรสักอย่าง แล้วก็ นี่ เป็นแฟนลาบูบูครับ โชว์สินค้า แม่มีคนบอกว่าโชว์สินค้าด้านหลังหน่อยค่ะ แม่มีแต่คนบอกเอาเหมือนแม่ค้าตอนเนี้ย แบบเอฟตัวด้านหลัง อะไรคือ Join My Team เหรอคะ อันนี้เราก็ได้เราว่าเราได้ใส่อันเนี้ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คือออมเมื่อคืนออมนั่งแกะแล้วออมก็นั่งแยกเอาไว้ว่าเออ อันนี้เป็นของจุกจิก อันนี้เป็นเสื้อผ้า อันนี้เป็นตุ๊กตา อันนี้เป็นของแบบ ที่จะต้องเก็บไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ย มาแกะอะไรดีนะ <gasps> แกะนี้ดีกว่า แกะ Care Bear ไส้ ครึ่งกะโหลก ปักตะปักตะกา ปักตะกาตะกาตะกา ปักเลยปักตะกา เอาให้หมดบัญชีเลยนะ อยากได้สีชมพู ช้าหมดหมดนะคะ ปักตะปักตะกาตะกาตะกา บัญชีเลยนะสำหรับนะคะ น้องออมเปิดแถวแฟนได้ไหมคะ ไม่ ไม่เปิด อุ๊ยเราได้ตัวที่เราชอบด้วยแหละ แม่ค้าไม่โกงนะคะ What is this? ออมได้ตัวที่ออมอยากได้จริงๆด้วยค่ะ ออมได้ตัวสีชมพู เธออย่าโชว์ของมีคม เดี๋ยวมันแบน โอเค แค่แบไส้ แถวแฟนถึงฮ่องกง <laughs> ทำไมไม่เปิดอ่ะ ระวังคัตเตอร์ลูก เข้าใจไหม ไม่เปิด อ๋อ เปิด ออมก็คิดว่าเปิดกล่องสุ่ม เปิดแถวแฟน วันนี้เราได้เชียร์แบร์ แต่เราอยากเห็นแล้วว่า Care Bear ไส้ <laughs> เล่นคนเดียวเหงาอ่ะ ขอยืม 3,000 โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ เนี่ย เราได้ตัวนี้เลยอ่ะ เราต้องอยากให้เห็นแบรนด์ใช่ไหม เนี่ย ที่มันเรียกว่า Care Bear ไส้เพราะว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย มันน่ารักมากเลยนะ คือมันแบบน่ากลัวนึกออกปะมันเหมือนโครงกระดูก วันนี้มีคนดู 1,400 คนลูกพี่ นี่เราได้เป็นคาวบอยอีกแล้วนะจ๊ะ เหมือนหุ่นยนต์ห้องวิทย์ใช่ เนี่ยออมอยู่ อุ้ยรถไฟ ฮะ นี่เราเลื่อนมาอย่างเงี้ยฟุ๊บเลื่อนมา ทำไมมันมีดาวตกอะไรมาเยอะแยะเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เคย Live เลยอ่ะ
ออมไม่เคยออมเคย Live ใน TikTok ตอนที่ออมไปตอนที่เราขับรถไปเชียงใหม่อ่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นออมก็ไม่ได้ Live อีกเลย เพราะว่าออมแบบรู้สึกมันแบบมันเยอะอ่ะหมายถึงมันมีอะไรเยอะแล้วมันมีข้อจำกัดออมก็รู้มาบ้างแหละ
ทำไมออมดูตื่นเต้นอ่ะดูพูดเยอะดูตื่นเต้นดูแบบ ดูเป็นออมเป็นออมอ่ะตื่นเต้นไม่ง่วงเลย
เฮ้ย ไม่ง่วงหรองั้นไม่ใช่ออมแล้วแหละ มันคือของขวัญ
หึ <laughs> คืออะไร งงเหรอ
พี่เรียนมศวใช่ไหมใช่ค่ะออมงงมากเลยอ่ะทำไม คอมเมนต์มัน
เปิดเพลงได้ไม่ติดลิขสิทธิ์เขาบอก
ไม่เปิด
เหรอ จริงปะคะถามสิ
<laughs> ผูกบัญชีด้วยของขวัญมีมูล Do you have other upcoming GL project? Wait, it's too fast. The secret of us is not enough. Not yet. Maybe yes, maybe no. I'm unsure. React ออมตกใจดอมม่วงแจกเงิน <laughs> กินชาเย็นยังครับวันนี้ยังไม่ได้กินเลย ถ้าเปิดแบบ cover นะคะฮันแน่ ของขวัญใช้แลกเงินออมอยากรู้ผูกบัญชีคือออมต้องผูกตอนนี้เลยปะคะหรือออมปิด Live แล้วไปผูกได้ 1M ดีใจปะ <laughs> เดี๋ยวเรายังไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลยนะคะ คือ 1M ทุกคนไม่ได้นอนเลยแล้วออมอ่ะเหมือนออมไม่รู้ออมจะลงอะไรใช่ไหมออมก็เลยได้แต่ retweet แล้ว retweet ออมก็นั่งอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วออมก็ไม่ได้นอนรู้ตัวอีกทีก็แบบเอ้า ตี 3อะไรอย่างเงี้ย แม่ปั่นเทนจนตาโบ แม่ มันมีอันนึงที่ออมอยาก นี่เรามาแกะอันนี้ดีกว่า ปากซอย น้องออม Care Bear ตัวนั้นของพี่เองดีใจที่น้องออมชอบนะคะ คือตอนนั้นที่ออมง่วงเพราะว่าออมอ่านของขวัญ เอ้ยอ่าน เขาเรียกว่าอะไร อ่านคอมเมนต์อยู่ ดีใจที่ชอบที่คาดผมนะคะ <laughs> วันนี้คุณหาวหรือยัง 22 มีขึ้นบิลบอร์ดที่ NYC ด้วยนะคะ ตรงตำรวจ ออมได้ตัวนี้แล้วอ่ะ อย่าเพิ่งแกะ ออมได้ตัวนี้อ่ะ ออมได้ตัวนี้ ออมเพิ่งเปิดได้ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไร มีสัก 2-3 ตัวจะทำไม คนเรามันต้องมีเพื่อน ไม่สน อ้าว แกะแล้วเหรอ อาร์ตแกะหรือเปล่าเนี่ย ได้ตัวไหน เนี่ย เอ้า อัดจ้วงไปแล้วค่ะ อาร์ตได้ทำการจุก
ขอโทษนะ
ฮะ
ขอโทษนะ เห็นหรือยัง
อะไรเหรอคะ เห็นแล้วนี่ไง พี่ๆพูดถึงอยู่ใน พี่ๆพูดถึงอยู่ใน ใน TikTok
รู้สึกยังไง
ตาแตก มันจะดังเกินนะดิ มันไปถึงนิวยอร์กซิตี้อ่ะ นึกออกใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้เขา ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ เราบินไปนิวยอร์กกันปะ ไปเก็บโปรเจกต์
อ๋อไม่คิดว่าจะมีวันนี้จะพาไปนิวยอร์ก
อันนี้ห้องแทร่เอาหมอรูปแบบอยากคุยกับแม่แบบเฮ้ย ว่างไหม ออมอ่าน
เราจะไปนิวยอร์ก
มันจะดังเกิน <laughs> หลิง พี่ปัน
เนี่ยแม่คุยกับพี่ปันอยู่
พี่ปันบอกมันจะดังเกิน
<laughs>
พี่ปันแซวบอกมันจะดังเกิน เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้อะไรกันเนี่ย ทำไมนี่ถึงมาอยู่ในนี้ได้หรือว่า มีคนแอบใส่มา อ๋อไม่ใช่ บินไป ฮันแน่ เราได้ตัวโคอาล่า โดยที่มี <gasps> น่ารักอ่ะฉันชอบโคอาล่ารู้ไหมว่าโคอาล่าต้องหลับวันละ14 ชั่วโมงเหมือนออมเลย อ่ะเดี๋ยวออมพูดอย่างนี้ตุ๊กตาโคอาล่ามาอีกแล้วค่ะเป็นตอนนี้ถ้าเซตนี้เป็นคาปิบาร่าใช่ไหมเซตหน้าโคอาล่า โฆษณาโคอาล่ามา ฉันเพิ่งพูดชื่อแบรนด์ไป อันนี้ พอหลุดอะทุกคนพอ Live แล้วหลุดพูดชื่ออะไรออกไป มันจะแบบ <laughs> แม่มีคนบอกว่ารวยกันซะเหลือเกินด้อมนี้ เดี๋ยวได้หมาโคอาล่าหมี อ๋อเหมาเดี๋ยวได้เหมาโคอาล่า มันเรียกว่าโคอาล่าใช่ไหมคะโคลาโคอาล่า ทุกคนอันเนี้ย ออมตื่นเต้นที่จะอ่านมาก อ่ะกลับด้านละสิเดี๋ยวอ่านให้ฟังถ้าโลกนี้มันแย่ก็แค่คิดแบบคาปิบาร่า คือออมไม่รู้ว่ามีหนังสือแบบนี้อยู่ด้วยคือนี่และในนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างมันเขียนอยู่มันประกอบด้วยหนังสือนี้ใช่ไหมคะถ้าโลกมันแย่ก็แค่คิดแบบคาปิบาร่า2คือคัมภีร์แฮปปี้บาร่า3คือที่คั่น3ใบ4คือสติกเกอร์แฮปปี้บาร่า4แผ่น5คือสติกเกอร์แฮปปี้บาร่าทอล์ก5แผ่น
บอกพี่ปานเรียกพี่นุกมาเรียกพี่แจนมาให้หน่อย
พี่ปัน แม่บอกว่า เรียกพี่แจนมาให้หน่อย
จัดการ
น้องอ้อมคะมัมหมี จะจับม้าลายไปลงทะเล <laughs> น้องอ้อมคะมัมหมีจับม้าลายไปลงทะเลให้แล้วนะคะหนูถูกต้องที่สุด ทุกคนม้าลายอยู่ในทะเลไม่ได้ ทุกคนห้าม Bro, when the series release, when I think January, May, June, maybe like end of June, maybe I don't really sure.
มาลายอยู่ในทะเลได้
น้องออมเจอแน่แค่แบยก
save มาลายพี่ก็บอก save มาลาย
<laughs> ขอแฮชแท็ก มาลายมันอยู่ในน้ำตั้งแต่หนูใบ อยู่บนบก
น่ารัก
แม่มีคนบอกว่าน้องออมไม่ผิดค่ะม้าลายผิดที่อยู่บนบก
อืม อืม มาลายอยู่ในน้ำ
ออมอ่านเป็นม้าลาย
มีคนถามความรู้สึกแม่ก้อยว่าตอนบอกมาลายแม่ขำสิ <laughs> มาลายน้ำ
ทุกคนคำคมไม่ใช่คำคมโค้ดวันนี้ เวลาฝนตกให้มองหาสายรุ้งเวลามืดให้มองหาดวงดาวนะคะ
อืมอ่านให้แฟนๆฟังเลย
แรงสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เธอจะมีได้คือความเชื่อที่มี ในตัวเธอเองเนี่ยอมชอบอ่านอะไรแบบเนี้ยน่ารักนะ In the mirror of life you'll see a supporter, a motivator, a believer, which is yourself. And calmness clears the mind to see solutions where panic sees only problems. Try to be like your phone in airplane mode. Sometimes you just need to disconnect to recharge. You guys have to recharge yourself, your brain. Okay. Don't be too stressed because like in nowadays people get stressed so easily. You guys have to stay focused on yourself. You should recharge yourself too. Me, I always recharge myself by get enough sleep. Queen of Mental Health เนื้อหามันดี <laughs> ไม่ตรงปก มีคนบอกเนื้อหามันดี ไม่ตรงปก มันดี อันนี้คือเล่ม Happy Bala ใช่ปะที่เขาบอก นั่นนะอุนี่ อุนี่ ลูกเห่า อุนี่มีคนเรียกหาลูก อุนี่ลูก เห่าพี่ส่งอาหาร
มาหาพี่เอา
<laughs> มาแล้ว มาแล้
ไม่ให้อุ้ม
ว อ้ายขอหน่อย ขอลูกฉันหน่อย
สวัสดีครับก่อน
ขอลูกฉัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหน เอ๊ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
แม่มีคน CF อูนี่แล้วโอเคค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะแคปหน้าจอเลยค่ะตัวนี้นะคะขายอยู่ที่
หาทุกคนไม่เจอ
35,000 ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะแคปแล้วส่งมาทาง direct เขาเรียกว่าอะไรนะส่งมาทาง DM เลยนะคะ
700 700
ขายซื้อมา 35,000 นะคะขาย500ค่ะ ตัวนี้นะคะตัวเมียทำหมันแล้วนะคะ โอเคค่ะโอนหน่อยนะคะ
อ้วนหน่อยนะ
2,000 คนแล้วค่ะคุณนะ มีคน CF อูนี่เยอะมากเลยนะคะ ต้องแย่งกันนิดนึงนะคะเปิดประมูลดีกว่าค่ะเริ่มต้นที่5 บาทนะคะตัวนี้นะคะเลี้ยงง่ายค่ะอยู่ง่ายเฝ้าบ้านได้นะคะแค่ ลมพัดก็เห่าแล้วจ้า นะจ๊ะนะจ๊ะ CF แคปหน้าจอเลยค่ะนี่นะคะหมาพันธุ์ปอมเปเรเนียนค่ะ หมาปอมเปเรเนียนเลี้ยงโดยออมกรณ์นภัสนะคะ เชื่องๆเลยค่ะขอมือได้นะคะรอได้ค่ะแล้วก็สั่งให้นั่งได้ด้วยนะคะขอมือซ้ายมือขวาได้หมดเลยค่ะ น้องออมไปเรื่อยดีค่ะ
อุนิรับบัตรไหม
อูนี่รับบัตรคืออะไรหรอ
ให้ดูหน้าให้ดูหน้ากัน
รับบัตรคืออะไรหรอ
เอฟแม่ค้า
ซื้อแล้วแถมน้องออมไหมคะ 2.1 แถมเจ้าของไหมคะฉลาดมากลูกอูนี่ เลเวลนี้นะคะ เอ้านั่นอูนี่เตะกล้องแล้ว
หัวโป๊ก
ไม่ใช่ไม่ได้หัวโป๊กเตะกล้อง ฮะ ทุกคนการมองเห็น Live ถูกจำกัด ทุกคน TikTok คิดว่าเราขายของอีกแล้วอ่ะ
อย่าพิมพ์ตัวเลข
ใคร
อ๋อเขาบอกอย่าพิมพ์ตัวเลข
อย่าพิมพ์หรืออย่าพูด
อย่าพิมพ์ตัวเลข
หมายถึงคนที่คอมเมนต์เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าพิมพ์ตัวเลขจะสู่ขีดเข้าใจละ ระวังระวังระวัง
นึกว่าขายอูนิ ดูอูนิเนี่ยนั่งจ่อย
เนี่ยเห็นไหมเชื่องเลยเนี่ยกัดคนไม่เป็นด้วยนะอูนี่กัดคนไม่เป็นนะอูนี่เห่าเป็นอย่างเดียว เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้เราแกะห้ามโชว์ของมีคม อ่ะ หมอและนักวิทยาศาสตร์บอกไว้ว่าการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญ ต้องการร่างกายคนเราต้องการนอนอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง แต่ว่าเพราะชีวิตมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราพักผ่อนได้ไม่เพียงพอทั้งการนอนไม่หลับจากเรื่องเครียดและการนอนไม่หลับจากเวลางานที่เราทำ แล้วน้องออมนอนกี่โมง แล้วน้องออมนอนกี่ชั่วโมง 3 <laughs> จะไม่นอนดึกแล้ว นี่ถุงเท้า อะไรอย่างเงี้ยออมได้ใส่หรอวะ มีหลายลายให้คุณเลือก อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เป็นลาบูบู อ๋อเป็นดอกไม้อันนี้ชื่อมอนสเตอร่า ใช่มอนสเตอร่าไหม ตอนนี้ออมพร้อมไปเดินป่าละเพราะว่าของเต็มละ ใส่ถุงเท้าตะกี้ไปหมอ ออมเรียนจบแล้ว เห็นว่าตำรวจลงตอนตี 2ใช่เห็นทั้งค่ะ น้องออมอ่านเมนทันไหมออมไม่ได้อ่านเมนเลยอ่ะเชื่อไหม รอไปงานรับปริญญานะคะเดี๋ยวออมจะแจ้งวันอีกทีหนึ่งนะคะจริงๆเหมือนจะได้แล้วนะ
เดี๋ยว confirm อีกที
เดี๋ยว confirm อีกทีค่ะ แล้วก็สถานที่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะ confirm อีกทีเหมือนกัน แต่อยากให้ทุกคนอยู่ในแอร์นะ แต่ถ้าอยู่ในแอร์แล้วไม่พอก็ไม่เป็นไรเราก็ได้เจอกันอยู่ดีเราจะร้อนไปด้วยกัน
25อย่าลืมนะคะ25งานรอมแม่
เราเจอกันวันที่25นะคะ งานรอมแมน ฝากวันนี้ เสกมาจากรอมแมน ห้างแตกทำไง อุ๊ยเดี๋ยวเห็นพี่ปันแวบๆสนามฟุตบอลลานหน้าตึกเลยลูก <laughs> อันไหนนะโอ้โห ร้อนตายเลยสนามฟุตบอลน่ะทุกคนจะต้องสู่ขิต ห้างแตกแน่ๆน้องออมมี น้องออมเฟมัสแล้วรู้สึกยังไงคะเคยเห็นมีมที่เป็นนี้ปะ วิธีรับมือกับการเป็นคนดัง